ในของยาง detail ในการประกอบล้อเรายังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark ชุบลม การเติมลมปอนได้ค่าปอนมาตรฐาน รวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุด ก่อนใส่ล้อใหม่เข้าไปทางเราทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำการยกล้อใส่เข้าที่ตัวรถ จากนั้นก็ทำการวัดความสูงของตัวรถให้ลูกค้าดู ลูกค้าบอกอยากได้ทรงแบบ 1 นิ้วสอดก็เลยลองเอานิ้วแหย่ดูอะจึบจึบอะจึบจึบทรง 1 นิ้วสอดก็จะหล่อประมาณนี้เลยครับ ลูกค้าบอกรบกวนแกะดอกไม้ออกให้ด้วย ไว้ใจน้องแอลได้เลยครับ มันแกะออกแต่ดอกไม้จริงๆ ลูกค้าบอกฟิล์มเก่ามันมืดไป ก็เลยจัดฟิล์ม origin ฟ้าใส เวลาขับไปไหนมาไหนเอาใครไปด้วยนี่เห็นชัดแจ๋ว หลังจากนั้นก็นำรถไปตั้งศูนย์ล้อให้เรียบร้อย ล้อ ZE40 สี DGM โอบรัดได้ยังโตโย CR1 หล่อแบบคุมโทนสุดๆไปเลย จัดส่งโดยชุดโช้คสตาร์ปรับเกียวเฮดไดเอสเปค fitment ของตัวรถนี่หล่อเอาเรื่อง บวกกับเพิ่มฟิล์มใส่เข้าไปทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น แต่ถ้าแอบเอาใครขึ้นรถคุณน่าจะได้ไปมิติลี้ลับ ทางร้านก็ขอติดสติ๊กเกอร์ไว้สักนิดนึงครับ เจอกันที่ไหนทักทายก็ได้เลย ลูกค้าแจ้งว่าตาม